ถ่ำพญานาค มันออกในลักษณะใดล่ะเหือ แต่ว่าจำได้ว่ามันมีอันท่ออยู่หม่องนี้หม่องนึงน่ะ ท่อตั้งแต่สังแม่นเฮ็ดไป เขาสิไปนำน้ำหมดเลยตัวนี่แม่เนาะ เขาหมู่นี่หมู่ว่านไว้แหม ไปเบิดแล้วแหม เนี่ย เขาไปนำน้ำหมดแล้ว นี่เนี่ย ก็ยังว่า มันคือบ่ขังพะนะ ที่ไหนใด มันสิขังได้จังได๋ มึงเนี่ย มันบ่ขังแล้วจังซี้ ปกติน้ำไฮ่นี่มันสิขังดีนะ อันนี้มันพี่น้องพุ่นล่ะ มันมีท่ออีหลี ท่อเก่าอยู่นี่อันหนึ่งพุ่นล่ะ มึงเนี่ยเพียง โอ้ย ไม่อยากจะเสร็จแล้ว แบบนี้ล่ะ เบิ่งยากเลยว่ะ มาคืนเดียวเป็นไปตัวทีเถอะ โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดทีนี้ คือคิดยากขนาดแท้ อันนี้ขังน้ำบ่ได้ ขังบ่ได้ก็บ่เป็นหยังวะตอนเนี้ย แต่ว่าอนาคตข้างหน้าต้องขังเด้ คันบ่ขังสิบ่มีน้ำใส่ข้าวเด้เนี่ย ความหมายเนี่ย เอ้ย เวียกคือหลายแท้ เวียกคือหลายแท้เฒ่า เวียกเจ้าคือสิหลายแท้เฒ่า บัดนี้เฒ่า โอ้ย นายเห็นเนาะ